มาแซวได้ครับ ดูพี่ป๊อปสยามนี่ เขาอ่านไม่แทบไม่ทันอ่ะ <laughs> คน คนมาดูเขาเยอะไง เขาอ่านเขาอ่าน <laughs> เขาอ่านไม่ทันนะ <laughs> ขอบคุณ ขอบคุณ แปดพัน ผู้ติดตามนะครับ ขอบคุณ หนึ่งหมื่นสามพัน เค ครับ ขอบคุณหัวใจ หนึ่งหมื่นสามพัน เค นะครับ <laughs> เล่นแบบพี่ป๊อปสยามใช่ไหม ขอบคุณครับ ขอบคุณ ขอบคุณทุกท่านนะฮะ <laughs> เอาเล่นแบบพี่ป๊อปสยามมา ขอบคุณดอกกุหลาบฮะ thank you Rose ครับ โอ้โห จะลงไลน์ได้ปะเนี่ย <laughs> ร้อนนะ โอ้ยไม่ไหวอะ มันอยู่ในหน้ากากนี่นะ อะไรนะ พี่ได้ช็อกโกแลต <laughs> มันเก่ง เท่าพี่ไหม ได้ช็อกเกอร์ ได้ช็อก